เสียงระเบิดกลางดึกเหนือฟ้ามอสโกเลยนะครับ เป็นภาพที่ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่สำหรับคนที่นั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็กระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ออกมายืนยันเร็วมาก
ครับ บอกว่าสกัดสิ่งที่เขาเรียกว่าโดรนยูเครนได้ตั้ง 34 ลำ
ค่ะ พยายามจะโจมตีเมืองหลวงเลย
การโจมตีครั้งนี้ถึงแม้รัสเซียจะบอกว่าสกัดได้ส่วนใหญ่นะครับ แต่มันก็สร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็เหมือนส่งสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับสงครามยุคนี้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้จริง ๆ ก็ไม่ใช่แค่ไล่ว่าเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่อยากจะเจาะลึกลงไปในข้อมูลที่เรามีทั้งจากรัสเซียเอง จากยูเครนสื่อนอกแล้วก็พวกบทวิเคราะห์ต่างๆ
ครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าเขาตอบสนองกันยังไง ระบบป้องกันภัยทางอากาศมัน work แค่ไหน แล้วก็ความหมายของมันในภาพรวมสงครามใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางสงคราม แล้วก็ความเปราะบางที่อาจเกิดขึ้นได้ แม้แต่ในเมืองหลวงที่คิดว่าปลอดภัยมากๆ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ตัวเหตุการณ์ก่อนเลย ข้อมูลบอกว่าโดรน 34 ลำนี้คือตรวจเจอแล้วก็สกัดตั้งแต่ยังบินอยู่ไกลๆเลย แคว้นรอบนอกมอสโก
ใช่ค่ะ คือจับได้ตั้งแต่ยังอยู่แถวแคว้นเบลโกรอด ทูล่า เบรลนัส คาลูกาเลย แสดงว่าพยายามจะเข้ามาจากหลายทางเหมือนกัน
ครับผม
แล้วช่วงเวลาก็คือกลางดึกวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์นะคะ
ถึงแม้ทางการรัสเซียจะบอกว่าสกัดได้เยอะ ไม่เสียหายหนัก แต่ก็มีรายงานจากชาวบ้านแถวชานเมืองเหมือนกัน
มีค่ะ มีรายงานเสียงดัง เห็นแสงไฟอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะทางตะวันตกกับทางใต้ของมอสโก ซึ่งทางการเขาก็ชี้แจงนะคะ ว่าเป็นเสียงจากการทำงานของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ไม่ใช่ตัวโดรนระเบิดโดยตรง
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่การตอบสนองจากฝั่งรัสเซียที่ออกมาเร็วมาก แล้วก็ดูจะพูดไปในทางเดียวกันหมดเลย
ชัดเจนเลยค่ะ รัฐมนตรีกลาโหม เซอร์เกย์ โชยกู ก็เน้นเลยว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศมีประสิทธิภาพ แต่ขณะเดียวกันก็ประณามแรงมาก
ครับ
บอกว่าเป็นพฤติกรรมก่อการร้ายทางอากาศ มุ่งเป้าพลเรือน ต้องการสร้างความกลัวกดดันทางจิตวิทยาว่างั้นเถอะค่ะ
ส่วนนายกเทศมนตรีมอสโกคุณโซบายานิน ก็พยายามลดความตื่นตระหนก
ค่ะ ก็ออกมาบอกว่าโดรนที่สกัดได้เนี่ยตกในพื้นที่ป่าหรือที่ไม่มีคนอยู่ ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตประชาชน แต่ก็มีการปิดสนามบินหลักๆชั่วคราวนะคะ อย่างวุนคโฟ โดโมเดโดโว เพื่อความปลอดภัย
แล้วท่าทีจากเครมลินล่ะครับ โฆษกโดมิทรีเพสคอฟว่ายังไงบ้าง
ทางเพสคอฟนี่มองไปข้างหน้าเลยค่ะ คือใช้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุผลสนับสนุนเลยว่า รัสเซียจำเป็นต้องเสริมความเข้มแข็งระบบป้องกันภัย
ครับ
แล้วก็ต้องขยายปฏิบัติการเชิงรุกในยูเครนต่อไป เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
อ๋อ มีขู่ด้วยไหมครับ
มีค่ะ บอกว่าจะตอบโต้ด้วยวิธีการที่เหมาะสมและรุนแรงถ้าจำเป็น อันนี้ก็เป็นการส่งสารที่แข็งกร้าว แล้วก็น่าสนใจว่าเขาใช้เรื่องนี้สื่อสารกับคนในประเทศด้วย ว่ารัฐบาลยังคุมอยู่ การทำสงครามต่อเป็นเรื่องจำเป็นนะ อะไรแบบนี้
เหมือนพลิกเกมเลยนะครับ จากที่ตัวเองโดนโจมตีกลายเป็นเหตุผลให้ต้องรุกต่อ แล้วฝั่งยูเครนล่ะครับ เขายอมรับไหมหรือปฏิเสธ
ยูเครนก็ท่าทีเดิมเลยค่ะ คือไม่ยืนยันไม่ปฏิเสธ เป็นทางการนิ่งเงียบเลย
ครับ
มีแค่โฆษกกองทัพอากาศที่ออกมาพูดกว้างๆนะคะว่ายูเครนก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองรวมถึงการโจมตีเป้าหมายทางทหารในดินแดนรัสเซียด้วย
แต่พอทางการเงียบสื่อนักวิเคราะห์ก็เริ่มหาคำอธิบายกันแล้วใช่ไหมครับ มีมุมมองอะไรน่าสนใจบ้างครับ
แน่นอนค่ะ อย่าง The Kyiv Independent สื่อยูเครนเองก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หรือว่านี่เป็นการตอบโต้ครั้งใหญ่
ตอบโต้เรื่องอะไรครับ
ตอบโต้ที่สัปดาห์ก่อนหน้านั้น รัสเซียเพิ่งจะถล่มคีฟกับโอเดสซาไปหนักมาก ทั้งขีปนาวุธน่าจะเกิน 50 ลูก แล้วก็โดรนกามิกาเซ่อีกเป็นร้อยลำเลยค่ะ
โห เยอะมาก ก็เหมือนเป็นการเอาคืนตาต่อตาฟันต่อฟัน
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แต่มีอีกมุมที่น่าสนใจมาก ๆ จากสถาบันวิจัยด้านสงครามหรือ ISW
ครับ ISW ว่าไงครับ
ISW มองว่าการโจมตีลึกเข้าไปถึงมอสโกแบบนี้ถึงแม้จะโดนสกัดไปเยอะ สร้างความเสียหายทางกายภาพจริง ๆ อาจจะจำกัดนะ แต่ว่ามันมีผลกระทบเชิงสัญลักษณ์สูงมาก
ผลกระทบเชิงสัญลักษณ์ หมายถึง
หมายถึงว่าการที่โดรนมันบินฝ่าเข้าไปได้ถึงแถวแถวชานเมืองมอสโกเนี่ย มันส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่าแม้แต่เมืองหลวงที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ไกลจากสงครามอย่างที่เครมลินอยากให้คนเชื่อ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไปสั่นคลอนความรู้สึกมั่นคง
ใช่ค่ะ ทำให้คนรัสเซียเริ่มรู้สึกว่าสงครามที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ย เอ๊ะ มันกระทบถึงหน้าบ้านตัวเองได้เหมือนกันนะ ISW เลยมองว่านี่แหละคือเป้าหมายหลัก เป็นการรบเชิงจิตวิทยา เพื่อกดดันรัฐบาลรัสเซียจากข้างใน
เข้าใจเลยครับ คือต่อให้ยิงตกได้เกือบหมด แต่มันเข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้นี่ มันก็ทำลายภาพความมั่นคงไปแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องประสิทธิภาพระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียกันบ้าง ที่เขาเคลมว่าสกัดได้ 34 ลำนี่ ระบบเขาทำงานยังไงครับ ถึงรับมือได้
รัสเซียเขาขึ้นชื่อเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนเป็นชั้นๆนะคะ มีตั้งแต่ระบบไกลๆ อย่าง S-400 คอยตรวจจับแต่เนิ่นๆ
ครับ
แล้วก็มีพวกพิสัยกลางอย่าง Buk M3 หรือ Tor M2 รับช่วงต่อ แต่ถ้าเป็นเป้าหมายเฉพาะทางอย่างโดรน ที่มันชอบบินต่ำบินช้าเนี่ย ระบบที่สำคัญมากคือ Pantsir S1 ค่ะ
Pantsir S1 มันต่างจากระบบอื่นยังไงครับในการจัดการโดรน
Pantsir S1 มันเป็นระบบระยะประชิดค่ะ เคลื่อนที่ได้เร็ว ออกแบบมาเพื่อรับมือเป้าหมายแบบนี้เลย จุดเด่นคือมันมีอาวุธ2อย่างในตัว ทั้งปืนกลสคอสเตียนีที่ยิงได้เร็วมาก เหมาะกับเป้าหมายใกล้ๆ
ครับ
แล้วก็มีจรวดเล็กๆสำหรับเป้าหมายที่ไกลออกไปหน่อย สื่อรัสเซียเขารายงานว่าระบบตรวจจับโดรนได้ตั้งแต่ 150 กิโลเมตรก่อนถึงมอสโกเลยนะคะ แล้วก็ยิงสกัดเป็นระลอกระลอกไป
แล้วตัวโดรนล่ะครับ พอมีข้อมูลไหมว่าเป็นแบบไหนทำไมบินมาไกลขนาดนี้ได้
ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญรัสเซียชี้ว่ามันหลากหลายมากเลยค่ะ มีตั้งแต่แบบที่ดัดแปลงจากโดรนพาณิชย์ทั่วไป คืออาจจะถูกหน่อย แต่ปรับแต่งให้บินไกลขึ้น ติดหัวรบเล็กๆ ได้
อ๋อครับ
ไปจนถึงโดรนที่ยูเครนน่าจะพัฒนาเองอย่าง UJ-22 หรือรุ่นที่พูดถึงกันเยอะคือ Beaver ที่ว่ากันว่าบินได้ไกลกว่า 800 กิโลเมตรเลยค่ะ
800 กิโลเมตร ก็คือบินจากชายแดนยูเครนถึงมอสโกได้สบาย ๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ระยะทำการถึงพอดี
การที่มีโดรนหลายแบบตั้งแต่ถูกๆ ดัดแปลงเอง ไปจนถึงรุ่นบินไกลขนาดนี้ มันก็ท้าทายฝ่ายป้องกันน่าดูเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ มันซับซ้อนขึ้น ต้องรับมือภัยคุกคามหลายรูปแบบทั้งขนาด ความเร็ว รูปแบบการบิน แต่ถึงอย่างนั้นทางรัสเซียเขาก็ถือว่าการสกัด 34 ลำในคืนเดียวนี้เป็นความสำเร็จที่น่าจดจำนะคะ
ครับ แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูด้วย
ใช่ค่ะ ในภาวะสงครามข้อมูลแบบนี้ ตัวเลข 34 ลำ ผู้เชี่ยวชาญตะวันตกบางส่วนก็มองว่าอาจจะมีการปัดตัวเลขขึ้นเพื่อสร้างภาพความสำเร็จก็ได้ อันนี้ก็ว่ากันไปค่ะ
ถึงจะเคลมว่าสกัดได้สำเร็จ แต่ผลกระทบในรัสเซียเอง โดยเฉพาะกับคนทั่วไป ก็น่าจะเลี่ยงไม่ได้อยู่ดี
ถูกต้องค่ะ มีรายงานความตื่นตระหนกจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะแถวชานเมืองฝั่งตะวันตกฝั่งใต้ที่ได้ยินเสียงเห็นแสงไฟชัดเจน ถึงทางการจะรีบบอกว่าเป็นเสียงจากระบบป้องกันภัยก็ตาม
ครับ
ในโซเชียลมีเดียก็แชร์คลิปกันเยอะเลย ทั้งแสงบนฟ้า เสียงระเบิด หรือบางทีก็เป็นภาพที่อ้างว่าเป็นเศษซากโดรนที่ตกตามที่ต่างๆ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องออกมาเตือนกัน
ใช่ค่ะ เตือนว่าอย่าเข้าใกล้อาจจะยังอันตรายอยู่
เหตุการณ์แบบนี้มันกระทบความรู้สึกคนในเมืองหลวงโดยตรงเลยนะครับทำให้สงครามที่ดูไกลตัวมันใกล้เข้ามา แล้วก็น่าจะกดดันรัฐบาลไม่น้อย เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โดรนมา